เข้ามาชมนะครับในคาเฟ่ที่เป็นสวนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มแปลนตรงนี้นี่ที่มาที่ไปของคาเฟ่นี้เป็นไงบ้างครับ
รบกวนอาจารย์เอกนะฮะนอกจากดูฮวงจุ้ยที่นี่แล้วเนี่ยก็ต้องรบกวนอาจารย์เอกมาดูดวงของผมด้วยว่าทำแล้วมันแมทไหม
ครับ ครับ ครับผม
อ่า
และทราบว่าแต่ก่อนไม่เชื่อเรื่องสายมูเลยใช่ไหมครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างทำให้รู้สึกอยากจะใช้ศาสตร์ตรงนี้เพื่อมาเสริมดวง เสริมบารมี
มันก็จะมีจะมีเรื่องเอ่อเขาเรียกอุปสรรคเนาะที่เกิดขึ้นในชีวิตบางทีเราตอบไม่ได้ว่าทำไมเราทำแล้วมันติดติดขัดขัดมันแปลกๆเราก็เต็มที่แล้ว
เสริมธุรกิจ อืม
แล้วมันติดอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยด้วยที่ว่าดวงดาวเออที่ที่เราก็ฟังมาตลอดพวกดวงดาวมันมีผลเกี่ยวกับตัวเราเกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องอ่าลัคนาราของลัคนาวันเกิดลัคนาราศีของเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ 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 ครับ
แล้วตัวผมเองผมก็ยังไม่เคยรู้ด้วยว่าผมเองเนี่ยลัคนาอะไร
โอ้
ก็เลยที่ว่าอ่ะถึงเวลาสักทีที่เราควรอยากจะต้องรู้
<laughs> ครับ ครับ
อะไรที่เกี่ยวกับตัวเราอย่างเงี้ยเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเราสามารถที่จะแบบเอ่อบอกได้ว่าอนาคตถ้าเกิดเรื่องอย่างนี้เราต้องทำตัวยังไง
อืม อืม โอ้
อย่างนี้เราจะทำทำเขาเรียกว่า control ยังไงดีกว่า
ครับอืม
ตัวเราว่าไม่ให้มันพลาดไม่ให้มันไปสมมติถ้าเกิดเกิดเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยมันก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยเรามีทางแก้นะมีมีมีวิธีการที่จะทำให้เออไม่ประมาทไม่ไม่ไม่ล่วงล้ำเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม เยี่ยมเลยครับ คุณดอสครับ แล้วก็ในในตรงนี้เนี่ยพอเริ่มทำวางเสาเอก โดยที่ว่าผมก็ได้มาช่วยวางเสาเอกแล้ว ตอนนั้นรู้สึกว่าถูกหวยกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ในตอนนั้น
ใช่ใช่อันอันนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มันเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อแล้วก็
<laughs> ครับ
มีสิ่งที่อันนี้ทำให้ผมยิ่งยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่
ครับ
แต่ว่าคือผมก็ไม่ได้เชื่องมงายขนาดนั้นแต่เราแต่เราเชื่อว่าที่เนี่ยมีสิ่งดีๆคอยคอยดูแลคอยดูแลเราอยู่
ครับ อืม ใช่
เพราะว่าวันที่ทำงานที่นี่เองทุกครั้งแล้ววันที่ต้องเปิดร้านเนี่ยมันมีเหตุหลายๆอย่างที่ที่ที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถที่จะแบบบอกได้ว่า
อืม อืม
มันเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันช่วยส่งเสริมทำให้เราสิ่งที่เราคิดเนี่ย
อืม
มันสำเร็จลุล่วงอย่างเช่นวันที่มีงานแต่งงานที่นี่ครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีมรสุมเข้าปรากฏว่าที่นี่เองเนี่ยผมก็ได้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 บูชา
อืม โอ้ ครับ
พระพรหมได้
พระพรหมพระพิฆเนศ
ครับแล้วก็พระพิฆเนศที่นี่เองอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วขอท่านว่าอย่าให้มีอุปสรรคเรื่องเรื่องฟ้าฝน
เออ
ที่นี่เลย
อืม
แล้วเป็นอย่างจริง
โอ้
คือผมก็มันก็บอกไม่ได้ว่ามันมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่มันเป็นไปแล้ว
ครับเป็นไปแล้ว
มันเลยที่ทำให้ผมว่าเออที่นี่เองมีสิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ดูแลปกป้องเราอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ให้สิ่งดีๆที่นี่เยอะครับก็เลยเริ่มที่จะแบบสายมูเต็มตัวเข้ามาแล้วครับ
ใช่ ใช่ <laughs> ดีเลยครับ และจากตรงนี้นะครับก็ยังมีศาลพระพรหมศาลเอ่อพระพิฆเนศนะครับ แล้วก็ศาลตายายด้วยนะครับ
ใครที่ คิดไม่ค่อยดีใครที่ไม่ค่อยมีใจที่จะทำงานในองค์กรเราอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็จะมีเหตุให้ออกไปโดยที่ว่า
อืม
เราไม่ต้องไป ไปไล่เขาหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับ แล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับ ในคลิปดีๆ ทุกๆ คลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับ และดวงของวันอื่นๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ ติดตามชมกันได้เลยนะครับ